เมื่อกุ้งคุณป่วยเป็นโรคไวรัสตัวแดงดวงขาว หรือแม้กระทั่งหัวเหลืองนะครับ คุณจะทำอย่างไร สวัสดีครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AqualifeChannel กันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผม ข้างหลังผมก็จะเป็นตึกเซนเทคชิมนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้เกริ่นออกไปนะครับผม ถ้าวันนี้เราเลี้ยงกุ้งแล้วกุ้งเราป่วยเป็นไวรัสตัวแดงดวงขาวหรือหัวเหลืองเนี่ยเกษตรกรจะทำยังไงนะครับผม ทำใจใช่ไหมครับ ที่ผ่านมาเราต้องทำใจเนาะกับการที่เราเป็นไวรัส แต่วันนี้ผมมีนวัตกรรมนะครับ เรามีนวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดความเสียหายและลดความเสี่ยงจากไวรัสตัวแดงดวงขาวและหัวเหลืองนะครับ ซึ่งนวัตกรรมนั้นก็คือการใช้สาหร่ายเซลล์เดียวนะครับผมในการที่มีสารที่ยับยั้งในเรื่องของตัวความเสียหายจากไวรัสนะครับผม เดี๋ยวข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาเจาะลึกในส่วนของตัวข้อมูลนะครับ ผมเรื่องของนวัตกรรมทางเลือกอาหารเสริม ป้องกันโรคสัตว์น้ำโดยใช้สาหร่ายเซลล์เดียวนะครับ ผมโดยดรวันวิมลศักดิ์เสมอพรหมครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับก็เป็นการตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามเก็บงานจากงาน แน็ก สองพันยี่สิบสาม ที่วันนั้นที่อาจารย์ได้ไปบรรยาย
ค่ะ
นะครับผมก็เลยนวัตกรรมทางเลือกอาหารเสริมป้องกันโรคสัตว์น้ำโดยใช้สาหร่ายเซลล์เดียวซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ครับผม อย่างอย่างก่อนอื่นเลยครับอาจารย์แนะนำนิดนึงว่าแนะนำในส่วนของตัวที่มาที่ไปของตัวงานวิจัยชิ้นนี้ว่ามันเกิดจากอะไรมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับอ่ะแนะนำตัวเองก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อ ดร.วันวิมลศักดิ์เสมอพรหมนะคะ ดิฉันเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพปลาและกุ้ง
ครับ
ชื่อยาว
ครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ ความเป็นมาของงานสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะ จริงๆต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเรามาในฐานะนักเทคโนโลยีชีวภาพก่อน
ครับ
เราใช้ศึกษากลไก เอ่อ ภูมิคุ้มกันของกุ้ง และเราเลียนแบบกลไกนั้นนะคะ ซึ่งกลไกนั้นก็คือกลไก อาร์ เอ็น เอ interference
ครับ
ซึ่งอันนี้จะบอกว่าเชิงลึกไหมก็ลึกในระดับหนึ่ง แต่คิดว่าหลายๆท่านอ่ะคงจะคุ้นชินกับชื่อ เอ็ม อาร์ เอ็นเออ่า
อ่านั่นแหละอยากจะให้อาจารย์เปรียบเทียบกับเรื่องของตัววัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โควิดให้เราเข้าใจง่ายๆนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่อง AQUABIZ นะคะ แต่ขอ touch นิดนึงก็คือว่า
ได้ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนที่เราได้รับกันเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นตัวที่จะเข้าไปสร้างโปรตีนที่มีลักษณะคล้ายกับโครงสร้างของไวรัส แล้วก็ไปหลอกภูมิคุ้มกันของมนุษย์
ครับ
ว่าเอ้ยไวรัสเข้ามาแล้วนะ คุณจะต้องกระตุ้นตัวเองต้านโรคต้านไวรัสตัวนี้นะคะ นั่นคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน แต่ของเราเนี่ยเป็น อาร์ เอ็น เอ ไอ ซึ่งเราก็คือเล่นในระดับ อาร์ เอ็น เอเหมือนกัน
ก็คือเป็นระดับหมดอ่า molecular เป็นระดับ
molecular ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ตัว อาร์ เอ็น เอ ที่เราจะให้กุ้งกินเข้าไปเนี่ย มันจะไปจำเพาะเจาะจงที่จะไปจับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไวรัส
อืม
เมื่อมันจับกันเนี่ย มันจะมีกลไกของตัวตัวกุ้งเองเลยนะคะ ที่จะไปทำลาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไวรัส ทำให้ไวรัสไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าให้ผมเปรียบเทียบที่ตามความว่าตามความเข้าใจของผมก็คือว่าอ่ามันเป็นการทำใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเหมือนกันเพียงแต่ว่าของคนเนี่ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเรา route ก็คือทางการฉีด
อือหือ
แต่ของกุ้งนี่คือ route ก็คือการกิน
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือผมเข้าใจถูกไหมครับ
อ่า ถูกค่ะ แต่ทีนี้จะขอเพิ่มนิดนึงอันนี้เพื่อความเป็นเผื่อเป็นความรู้นะคะ
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะเหมือนเป็นเส้นด้ายเส้นเดียว
ครับ
แต่ อาร์ เอ็น เอ สายคู่ก็คือเป็นเส้นด้ายสายคู่ คือโครงสร้างมันจะต่างกันแต่ว่ามันอยู่ในระดับ
ครับ อ่าครับ
อาร์ เอ็น เอ เช่นเดียวกัน
ครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องลึกของระดับ molecular นะคือผมก็ไม่ได้เรียนมานะ <laughs> ก็อย่าก็
ค่ะ
อย่าถือสาผมนะครับ
<laughs> ค่ะก็อันนี้อันอันนี้ทัชนิดเดียวตรงนั้นค่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปมันเป็นโครงสร้างกระบวนการอันซึ่งที่มีอยู่ในกุ้งอยู่แล้วนะคะ
อาจารย์เชิญครับ ได้เลยครับผม ครับ
ค่ะ
ครับผมหมายความว่าถ้าถ้ากุ้งเนี่ยได้รับสารตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับผมตัว
อือฮึ
อาร์ เอ็น เอ I interference ตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าสารตัวเนี้ยไปเจอหรือไปเจอไอตัว target ของไวรัสที่มันเฉพาะเจาะที่มันที่ว่าเป็น target ที่มันล็อกเอาไว้เนี่ยเขาก็จะไปเหมือนกับไปตัด
ใช่ อืม
เหมือนกับไปทำให้มันแบบว่าหยุดในเรื่องของการแบ่งตัวของไวรัสหรือการแบ่งเซลล์ของไวรัสในตัวในเซลล์กุ้งถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อ่าอันนี้คือเอฟเฟกต์ที่เราคาดหวังแล้วก็ประสิทธิประสบผลสำเร็จแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมตรงนี้ครับอาจารย์ครับเรื่องของตัวอันนี้คือเรื่องของหลักการละ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นเรื่องของตัวเรื่องของการที่ว่านำมาทำไมถึงต้องเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวครับอาจารย์
อ่า ค่ะ ทีนี้สาหร่ายเซลล์เดียวที่เราใช้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนเป็นโรงงานตามธรรมชาติที่ผลิตสาร
ครับ
อาร์ เอ็น เอ สายคู่เนี่ยแหละค่ะ ให้เรา โดยที่เราอ่ะเป็นคนตัดแต่งมันเองขึ้นมา ให้มันต้านกับไวรัสหัวเหลืองตัวแดงดวงขาวโดยเฉพาะ
อืม ครับ
แบบนั้นนะคะ แล้วทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสาหร่ายเซลล์เดียวตัวนี้นะคะ จะไม่มียีนต้านยาปฏิชีวนะ อันนี้ต้องต้องต้องเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเนื่องจากตอนนี้เราก็มีความกังวลนะใช่ไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์จุลชีพที่เอามาใช้เป็นอาหารเสริมในสัตว์น้ำเนี่ยมันจะมีการปนเปื้อนของยาปฏิชีวนะอยู่
ครับ
เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเลือกสายพันธุ์ การคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยมันจะต้องมียีนคัดเลือกสายพันธุ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นยีนต้านยาปฏิชีวนะ ซึ่งเรากังวล
ครับ
แต่สาหร่ายอันเนี้ยเราใช้ความเป็นความที่มันมีการสังเคราะห์แสงได้ มันเหมือนพืชค่ะ มันมีสีเขียว
ครับ
แบบนี้ก็คือมันสังสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นเราจะคัดเลือกสายพันธุ์มันโดยการความสามารถในการสังเคราะห์แสงของมัน
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีของสาหร่ายตัวนี้เลยค่ะ
อืม นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้สาหร่ายเซลล์เดียว
ใช่ค่ะ
เราใช้สาหร่ายตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
ถ้าชื่อยาว
อ่า ชื่อยาว
คาอ่า
เอาชื่อชื่อยาวก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเอาเป็นชื่อเล่น
<laughs> ค่ะ คือ Chlamydomonas reinhardtii
ครับ
แต่ถ้าชื่อเล่น Clammy
แคลมมี่ ก็คือ
Clammy
ชื่อน่ารักมาก ทำไมถึง
<laughs>
ทำไมถึง อ่า สาหร่ายแคลมมี่เนี่ย คือทำไมถึงมีคุณสมบัติพิเศษที่เราเลือกมาใช้ เขามีจุดเด่นอะไรที่ดีกว่าสาหร่ายเซลล์เดียวตัวอื่นๆครับอาจารย์
อ่าคือตัวเนี้ยจีโนมของเขาได้รับการศึกษา
ครับ
ในมาในระยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะทราบว่าถ้าเขาจะตัดต่อพันธุกรรมของมันเนี่ยเขาจะตัดต่อส่วนไหนอะไรอย่างไร คือมันเป็นเขาได้รับการศึกษาเชิงลึกไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เหมือนกับที่เราเอาปลาม้าลายมาทดลองอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ใช่ค่ะเขาจะทราบจีโนมมาเรียบร้อยแล้วอะไรก็ตามที่เราต้องการศึกษาเขาเชิงลึกต้องการตัดต่อพันธุกรรม
อ่าชาบจีโนมเรียบร้อยแล้ว
เราจะต้องทราบจีโนมของเขา ซึ่งตัวนี้มีการศึกษาเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม หมายความว่าเราก็เอาตัวสาหร่ายแคลมมี่เนี่ยมาทำการ เขาเรียกอะไรนะ ตัดต่อในเรื่องของตัว อาร์ เอ็น เอ ไอ
ค่ะ เราใส่พูดง่ายว่าเป็นแพ็กเกจเข้าไปในตัวสาหร่ายตัวนี้
ครับ
เพื่อให้เขาช่วยสร้างสารที่เราต้องการ
ครับ
อาจจะไม่ใช่แค่ อาร์ เอ็น เอ ด้วยซ้ำ เป็นทั้งโปรตีน ฮอร์โมน ที่จะใช้ในประโยชน์ของสัตว์น้ำนะคะ
ครับ เอาหมายถึงว่าเหมือนกับคล้ายๆกับ enrichment เขาไป
ถูกต้อง ถูกต้องใช่เลยค่ะใช่เลย
ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือเราใส่ในเรื่องของตัวสารต้านไวรัส มันก็แบบคล้ายๆกับว่าตัวกลไกในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ใช่
แล้วก็ให้ไปทำลาย หรือว่าไปจับไวรัสตัวนี้มาให้มันมีการแบ่งตัว
ใช่
หรือว่าเพิ่มจำนวนในเซลล์กุ้ง
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือเราใช้ตัวนี้เขาเป็นสื่อ
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลย
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
อ่า
ตรงนี้ครับอาจารย์ครับ ตัว เอฟเฟกต์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราสามารถที่ปัจจุบันเนี่ยเรา เราใช้ในการเคลมในส่วนของการที่ว่าหยุดยั้งเชื้อไวรัสในกุ้งตัวไหนได้บ้าง
อ่าค่ะ
อาจารย์
ก็ตอนนี้นะคะ เราทดลองกับไวรัสหัวเหลืองและตัวแดงดวงขาว ซึ่งเป็นไวรัสที่แน่นอนเกษตรกรกลัวกันนะคะ แล้วก็ยังเกิดขึ้นตลอดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งผลการทดลองอันนี้อยากจะให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะคะว่าถ้ากุ้งที่ได้รับสาหร่ายของเราเนี่ยเมื่อเจอไวรัสตัวแดงดวงขาวเนี่ยอัตราการรอดจะอยู่ถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มของกุ้งที่ไม่ได้รับสาหร่ายที่มี อาร์ เอ็น เอ สายคู่ของเราที่
ครับ
อัตราการตายนี้ก็คืออัตราการรอดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
นี่นับตั้งแต่วันแรกที่ที่มีการ
ค่ะ
challenge เชื้อตัวแดงไวรัสตัว่แดงดวงขาวนะครับ
ใช ค่ะ
ก็คือเรานับมาเรื่อยๆก็จะมีการให้อาหารที่มีส่วนผสมของตัวสาหร่าย นะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่ม control เท่าที่เห็นก็คือเราอัตราการตาย
อันนี้อันนี้อัตราการรอดค่ะอ่าก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ
อ่าอัตรารอด
เมื่อเทียบกับกลุ่ม
ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ครับเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ปกติเลยไม่ได้มีการ treat อะไรเลยไม่ได้มีการให้
เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับเชื้อไวรัสแต่ไม่ได้รับสาหร่ายที่สร้าง
ปกติ
อาร์ เอ็น เอ สายคู่
อ่า
อ่า
งั้นต่อไปผมจะเรียกว่าสาหร่ายที่สร้าง อาร์ เอ็น เอ สายคู่ก็คือเอฟเฟกต์กับตัวนี้เท่ากับว่าเนี่ยฮะเท่าที่ดูเนี่ยฮะก็ตามของเชื้อไวรัสนะครับผมเขาเรียกว่าความเสียหายมันก็เขาเรียกว่า
อ่าได้ได้ ค่ะ
multi มันเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์มันยกกำลังยกกำลังไปเรื่อยแล้วก็ตายจนเกลี้ยงบ่อจนวันที่แปด
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ต่อตรงนี้คือเราสามารถที่จะเหมือนกับว่า maintain ไอตัวอ่าอัตราการตายได้เนี่ยไออัตรารอด maintain ตัวอัตรารอดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าโอกาสตรงนี้ที่เรามองเห็นเอามาใช้ประโยชน์สำหรับคนเลี้ยงกุ้งหรือเกษตรกรก็คือเรื่องของตัว benefit ตัวนี้อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าเราใช้เราเราใช้ benefit มองในแง่ไหน
ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ protect กุ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่เรายังมีเวลาให้เกษตรกร พูดง่ายๆว่าเราให้การตายของกุ้งมันชะลอลง มันไม่ใช่แบบกุ้งติดเชื้อ white spot ปุ๊บวันเดียวตายหมดบ่อ
อ่า
อันนี้มันอาจจะช่วย delay การตายไปอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ มันชะลอการตายของกุ้ง
อ่า
ทำให้ให้เวลาเกษตรกรที่จะเก็บเก็บเกี่ยวกุ้งขึ้นมาได้ทันที่จะไม่ต้องเสียหายมากจนเกินไป
ครับ อ่าก็คือตรงนี้คือ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามอง
ซื้อเวลา
ใช่ซื้อเวลาถูกต้องค่ะ
ซื้อเวลาซื้อความก็คือซื้อเวลาซื้อความเสี่ยงตรงนี้ให้ลดทำให้ความเสี่ยงลดลงแล้วก็สามารถที่จะแทนที่จะแบบโอ้โหบ่อนี้นี่กำลังเดินเดินมาประมาณเจ็ดสิบแปดสิบวันเตรียมจะจับอยู่แล้วเนี่ยเห็นตัวแดงดวงขาวใจห่อเหี่ยวละแต่ถ้ามีตัวนี้เข้าไปช่วยเท่ากับว่าเฮ้ยจะช่วย
อ่า ค่ะ
maintain เรื่องของตัวยืดเวลาตายไปนิดนึงหลังจากนี้คือแทนที่ว่าเห็นตัวแดงขาวอีกวันหนึ่งตายละหมดบ่อแต่คราวนี้คือเราสามารถที่จะ
ใช่
main ยืดเวลาไปประมาณก็หนึ่งอาทิตย์
ใช่
รีบมาจับกุ้งซะหรือว่ารีบมาทำอะไรซะ
อ่าฮะ ค่ะ
ให้มันอย่างน้อยเนี่ยคุณไม่ต้องติดลบอันนี้คือสิ่งที่เป็น benefit ของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ก็คือนอกจากตัวแดงดวงขาวแล้วก็มีหัวเหลืองด้วย
หัวเหลืองด้วยค่ะ
ประสิทธิภาพการประสิทธิภาพเป็นไงบ้างครับการทดลองออกมาเป็นไงบ้าง
พอๆกันค่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยถือว่าสูงมากนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่อันนี้อันนี้เราเราค่อนข้างตื่นเต้นมากกับผลการทดลองนี้นะคะ
ครับ แล้วในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะฮะอาจารย์อ่ารูปแบบครับผมแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่เราจะเอาไปใช้งานต่อเนี่ยตรงนี้คือเป็น Product ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นรูปแบบไหนครับผม
ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เอายกให้ดูก่อนนะคะอันนี้คือสาหร่ายของจริงนะคะ
อ่าได้ครับผม
ที่เราทำการทดลอง อันนี้ต้านตัวแดงดวงขาวนะคะ
ครับ
อันนี้ผ่านการ freeze dry ให้แห้งแล้ว
ครับ
ถ้าดมดูนี่กลิ่นชาเขียวเลยนะ
นั่นแหละครับผมกำลังจะบอกว่า
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดห่อก็ได้กลิ่นเป็นกลิ่นชาเขียวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะกลิ่นกลิ่นมันจะกลิ่นสาหร่ายคาวๆหน่อย
ดมได้ค่ะ
แต่ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะนี่มันผงชาเขียวป่ะเนี่ย
อ่าใช่เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปผสมอาหารได้
ครับ
ค่ะ อันนี้คือความคาดหวังเราเราได้คุยกับ feed mill
ครับ
หลาย ๆ บริษัทด้วยกัน ซึ่งน่าจะเอาไปทำการผสมอาหารเพื่อเป็นเอ่ออาหารเสริม
อ่า ก็คือเหมือนคล้ายๆ functional feed
ต้านไวรัส อ่าใช่ค่ะใช่
แต่ว่าไม่ได้ใช้ คือใช้เฉพาะช่วงที่เรามีความเสี่ยง ถูกไหมครับอาจารย์
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็แล้วแต่
หรือว่า
budget
<laughs> แล้วแต่ budget
<laughs> แล้วแต่ว่าอย่างอ่า
เอางี้ อ่าอ่าอ่าอาจารย์ต่อครับ เดี๋ยวผมผมมีคำถามต่อ
เหมือนเหมือนเหมือนยกตัวอย่างว่าเอ่อทำไมคนเราทานวิตามินทุกวันน่ะเราเราเราก็อยากมีความรู้มีแข็งแรงเราเราเราอยากทานวิตามินทุกวันหรือเราจะแบบติดโควิดก่อนแล้วเราต้องอัดวิตามินซีเข้าไปวันละสองเม็ดสามเม็ดอย่างนั้นนะคะก็คือคือถ้า
อ่าอ่า อ่า อันนี้ก็เปรียบให้เห็นภาพว่าอยู่ที่ว่าคุณจะกินคุณจะ
เปรียบเปรียบไม่เห็น
take ตอนไหน อยู่ที่คุณว่าคุณอยากจะกินทุกวัน
ค่ะ
anti อ่าเขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นภูมิทุกวันอ่าไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
หรือว่าคุณจะมาคุณจะมาแบบ
ใช่
boost ทีเดียวตอนคุณป่วย มันจะไหวหรือเปล่าตอนนั้น
อ่าใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ว่าแล้วแต่เราตัดสินใจใช้ แล้วคราวนี้เรื่องของปริมาณการใช้อาจารย์เอาเอาพูดถึงในสเกลของการทดลองก่อน
ค่ะ
เราใช้เยอะไหมสำหรับสเกลในการทดลองว่าสเกลของเราเนี่ยมีมีอ่ามีบ่อขนาดเท่าไหร่
อ่า
มีกุ้งประมาณไหน แล้วก็เรื่องของตัวปริมาณที่ใช้เป็นยังไง
อืมอันนี้ถ้าเราทำการทดลองในห้องแลบอะนะคะเอ่อก็จะเป็นประมาณที่เราผสมอาหารเนี่ยตอนนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่
หนึ่งต่อหนึ่งหมายถึงว่าอาหารหนึ่งกิโลต่อต่อ
ต่อเราเราจะไม่ได้ใช้เป็นถึงขนาดหลายกิโลเนื่องจากที่เรา target ตอนนี้มันเป็นกุ้งลูกกุ้งนะคะ
สาหร่าย อ่า
พีแอล
ครับ
พี แอล สามสิบแบบนี้ค่ะก็คือเราก็ใช้ผสมอาหารหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งกิโลอ่ะพูดง่ายๆก็หนึ่งกิโลกับหนึ่งกิโลของสาหร่าย
กิโล หนึ่งกิโลอาหารหนึ่งกิโลอาหารกุ้งแล้วก็สาหร่ายสาหร่ายอ่า อาร์ เอ็น เอ
อ่า
หนึ่งกิโลเหมือนกัน
ค่ะแต่อันนี้คือเรา boost เต็มที่เลยนะคะเพราะว่าตอนที่เราทำการทดลองเราก็อยากจะเห็นผลที่ชัดเจนถูกไหมคะเราก็ boost เต็มที่แต่สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการลดลงดูว่าเอ๊ะหนึ่งต่อสิบจะได้ผลดีไหม
ครับ อืมก็คือ
อันนี้ก็ก็จะเป็นการทดลองต่อไป
ก็คือจะมีการทดลองต่อไปคือว่าจะมีการอ่าเขาเรียกได้ว่า step ในระดับในของของความอัตราส่วนการผสมอาหารกับสาหร่ายแต่ละ
ใช่
step ว่า
ใช่ค่ะ
เรื่องของประสิทธิภาพเป็นอย่างไรใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อโอเคแต่ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
innovation ที่น่าสนใจมากเลยแหละ
ใช่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรา แล้วก็ต่อไปถ้าเรา up scale ซึ่งเมื่อเรา up scale มันน่าจะได้ต้นทุนที่ถูกลงมากกว่าการที่เราผลิตน้อยๆทำกันในห้องแลบก็
ครับ อืม
ต้นทุนก็น่าจะถูกลง เพราะฉะนั้นมันจะมีการต้อง optimize ในทั้งในเรื่องของ dose optimize เรื่องราคาอะไรต่างๆที่จะตามมา ซึ่งเราเราคิดว่ามี
ครับ
potential ค่ะ
ครับตรงนี้คือว่าถือว่ามีโอกาสเลยนะมากๆเลยตรงนี้อาจารย์ครับในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องของตัว เขาเรียกว่าตอนนี้คือเราหา partner หรือว่าหาสปอนเซอร์หรือหา licensing ไหมครับอาจารย์ในส่วนตรงนี้
ค่ะ ก็หลังจากงาน แน็ก <laughs> เราก็
อ่า ขายของหน่อยเร็ว
อ่าค่ะเธอก็
เพื่อ เป็น innovation นะอันนี้
อ่าใช่ถูกต้องก็คือมีหลายบริษัทที่ติดต่อเรามานะคะว่าสนใจตอนนี้เป็นช่วงการพูดคุยกัน
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นความร่วมมือในลักษณะไหน
ครับ
คือเรามีเทคโนโลยีที่พร้อมนะคะ ส่วนทางคุณทางบริษัทจะรับไปใช้รับไปทดสอบเป็นในลักษณะไหน อันนี้ก็มี สองสาม บริษัทมีทั้งระดับ เอส เอ็ม อี แล้วก็บริษัทใหญ่ที่ติดต่อเรามาค่ะ
อืม
ก็ยังอยู่ในช่วงพูดคุย
อ่า
ค่ะ
ตรงนี้คือเราผลิตเนี่ยกำลังการผลิตเราตอนเนี้ยถ้าเป็นแบบอ่าทีมของอาจารย์หรือสเกลของเราเนี่ยเราผลิตกำลังการผลิตประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับกำลังเยอะ
ค่ะ ค่ะ คือเรามีความร่วมมือกับทางบริษัทที่อังกฤษนะคะ ยู เค ซึ่งเขามีกำลังการผลิตที่จะผลิตให้เราได้เนี่ยระดับ สองพัน ลิตร สองพัน ลิตรขึ้นไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็
ต่อ
จาก สองพัน ลิตรน่าจะได้ออกมาเป็นก็หลายร้อยกิโลอยู่นะ
สองพันลิตรก็เป็นถ้าเป็น dry weight น้ำหนักแห้งก็เป็นประมาณหลายร้อยกิโลอันนี้กำลังการผลิตสอง
ค่ะ
สองพันลิตรต่อต่อเท่าไหร่ครับผม
อ๋อเอ่อหมายถึงว่าถ้าเขาได้คือเราเราได้ strain ของเราไปแล้วไปต่อเชื้อเชื้อแล้วก็เป็นการสร้างเอ่อเป็นการเพาะ
อ่าเพาะ culture ขึ้นมา
อ่าเพาะเลี้ยงสาหร่ายเข้ามาขึ้นมาก็คือ สองพัน ลิตรต่อครั้งค่ะ fermenter เขาเนี่ยเป็นขนาดใหญ่
อ่า
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่า <laughs> ตอบคำถามหรือเปล่า
อ่าอ่าครับครับผมเข้าใจฮะหมายถึงว่าเอ๊ะแสดงว่าเรื่องของกำลังการผลิตเพราะตรงนี้เป็นสลายเซลล์เดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะไม่ต้องห่วงเราสามารถผลิตในเป็นแบบถ้าเป็น
ค่ะ
biomass มันได้อยู่แล้วถูกไหมครับอาจารย์ในในแง่นี้
อืม ค่ะ
เท่ากับว่าไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่มีปัญหาเรื่องของตัวกำลังการผลิตละแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของตัวที่ว่าการนำไปต่อยอดการหาเรื่องของตัว partner ที่ว่าจะเอามานำไปใช้ทั้งในเรื่องของการทดลองระดับที่เหมาะสมแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
cost ต้นทุนตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญต่อจากนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าเราเรามีเรียกว่า end user ที่จะที่เป็น feed mill อ่ายกตัวอย่างนะคะเป็น
อ่า
feed mill ต้องการอ่าเอาสาหร่ายของเราเข้าไปผสมเป็น functional food ของคุณตรงเนี้ยเราพร้อม
อ่า ครับ
ค่ะแล้วก็มีเราก็พูดคุยกันว่าคุณต้องการที่จะ target แบบไหนคุณต้องการเป็นให้เฉพาะเมื่อเวลามีโรคหรือว่าจะให้ได้ตลอดคือแล้วมันก็มี target อีกว่าเราจะเล่นกุ้งเล็กกุ้งวัยรุ่น <laughs> กุ้ง juvenile อันนี้ก็มีหลาย
ครับ
stage ที่ต้องต้องพูดคุยกันค่ะ
อืมครับผมก็ต้องไปดูแต่ส่วนใหญ่ก็คือตัวแดงดวงขาวก็จะ
ค่ะ
sensitive เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์น่าจะน่าจะมีความกังวลช่วงกุ้งโตแล้วใกล้จะจับตรงนั้นอ่ะ
อ่าฮะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็น stage นั้นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะค่ะ
ครับตรงนี้ครับอาจารย์ครับเรื่องของตัวอ่าอ่ะ ถ้าเป็น feed mill สมมุติเอาไปผสมในอาหารในกระบวนการใน process ในการผลิตเนี่ยมันจะต้องมีข้อจำกัดไหมว่าทนอุณหภูมิได้เท่าไหร่เงี้ยอาจารย์
อ่าเป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่า อาร์เอ็นเอ <laughs> จริงๆ
ผมก็อยากรู้
อาร์ เอ็น เอ จะเอ่อเขาเรียกว่าย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ในอุณหภูมิที่สูง
ครับ
นะคะ แต่เนื่องจาก อาร์ เอ็น เอ มันอยู่ในสาหร่ายอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความทนต่ออุณหภูมิเนี่ย เอ่อที่จากการทดลองมาก็ได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบ องศา ซึ่ง feed mill บริษัทที่เราพูดคุยด้วยเนี่ยเขาสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ในระดับนี้ ซึ่งเราก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหา ถ้าเกิดว่าไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา คุณสามารถเอ่อไปผลิตได้ค่ะ
อืม อ่ะก็คือสำหรับ feed mill หรือโรงงานผลิตอาหารสัตว์น้ำนะครับที่มีเทคโนโลยีหรือมีเครื่องจักรที่ในการ process ในการผลิตเนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา ก็สามารถที่จะนำตัวเนี้ย ไปใส่ในเป็นส่วนผสมของอาหารเป็นอาหารที่สำหรับช่วยในการยับยั้งหรือว่ายับยั้งความเสียหายนะครับชะลอความเสียหายจากตัวแดงตัวขาวแล้วก็หัวเหลืองได้
ใช่
อันนี้ตัวเดียวนี่คืออันนี้อันนี้ตัวเดียวได้ทั้งหัวตัวแดงตัวขาวและหัวเหลืองหรือเปล่าหรือว่าต้องแยกกันครับอาจารย์
ค่ะ อ่าอันนี้แยกกันอยู่นะคะแต่
หมายถึงว่าเราใส่แพ็กเกจคนละอันกัน
ใช่ใช่แต่ว่าในอนาคตถ้าคุณจะอ่ะมีอีก formula ที่เป็นแบบ multiple target
อ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซองสามารถต้านไวรัสตัวแดงดวงขาวและหัวเหลืองได้ อันนั้นก็ทำได้เช่นกัน
ครับโอ้โหมันเป็นถ้าตรงนั้นถึงตรงนั้นนี่เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดเลยนะฮะอาจารย์เหมือนกับ
ค่ะ
อาหารเสริมอ่ะฉีกซองกินน้ำเทน้ำแล้วกิน
ใช่ใช่ใช่เราเราเรามองเป็นลักษณะนั้นนะคะค่ะ
ครับผมโอเคครับอาจารย์ในส่วนของตัวนวัตกรรมตัวสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยครับอาจารย์เนี่ยเห็นว่าเราใช้หัวข้อเรื่องของสัตว์น้ำ
อืม
เท่ากับว่าเราไม่ได้ทำเฉพาะในกุ้งอย่างเดียวถูกไหมครับอาจารย์เราในอนาคตเราจะมีในส่วนของตัวงานทดลองหรืองานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของตัว
ค่ะ
อ่าที่ว่า เป็นเรื่องของตัวกระตุ้นภูมิในสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นไหมครับอาจารย์ตัวสปีชีส์อะไรต่าง
ค่ะ ก็คือตอนเรานี้เราเริ่มด้วยกุ้งนะคะ แต่ว่า plan ของเราต่อไปก็คือจะทดลองในปลากระพงด้วย
ๆครับ
ค่ะ เราเรามีสาหร่ายที่เนื่องจากเราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยทาง อังกฤษนะคะ
ครับ
ก็จะจะ ผลิตพวกสาร กระตุ้นการเจริญเติบโตเป็น enrich สาหร่ายที่จะใช้ทดสอบในปลากระพง
ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็น
โอ้
plan ต่อไป
อันนี้คือเป็นแผนต่อไป
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ครับผมอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากในส่วนของตัวเรื่องของตัวนวัตกรรมตัวนี้เพิ่มเติมไหมครับในส่วนของตัวสาหร่ายเนี่ย
ก็สาหร่ายตัวนี้นะคะ คือมันตอบโจทย์ทุกตรงของ บี ซี จี
อ่า
โมเดลเศรษฐกิจ
ยังไงฮะขายของหน่อยเร็ว
<laughs> มันไม่เป็นพิษต่อคนและสัตว์นะคะ แล้ว ถ้าดูนี่คือมันลักษณะคล้ายพืชถูกไหมคะ
อ่า
อ่า มันจะใช้แสงคาร์บอนไดออกไซด์แร่ธาตุ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนมันมาเป็นชีวมวลโปรตีนไขมันเพราะฉะนั้น
อ๋อ โอเคครับผมเรื่องของตัว carbon footprint
ใช่
เราเป็นการดึงคาร์บอนมาใช้มาเปลี่ยนเป็นชีวมวลเป็นโปรตีนเป็นสารที่มีอาจารย์บอกว่ามีมูลค่าสูงนะเป็น
ค่ะ
value add ตรงนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็น growth hormone จะเป็นโปรตีน จะเป็นต้านไวรัสต้านโรค
ใช่ เป็นสารในการโอ้โหแบบเดี๋ยวผมคิดนะอาจารย์ เอาคาร์บอนเนี่ยเอาก๊าซคาร์บอนเนี่ยมากลับกลายมาเป็นมาทาน transfer เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสารต้านไวรัสตัวแดงดวงขาวในกุ้งโอ้โหมันเพิ่มมูลค่ามหาศาลเลยนะในแง่ของ production เนาะแล้วก็เรื่อง
ใช่ถูกต้องค่ะ น่าตื่นเต้น
นะ อันนี้คือแบบถือว่า
<chuckles>
X ผมเขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยพอเห็นตรงนี้ก็โอ้โหใช่เลย
ค่ะ นึกถึงวันวันว่ามันเป็นมันเป็นพืชอะค่ะ มันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่จะช่วยสังเคราะห์แสง
ครับ สาหร่ายตัวนี้ก็คือมหัศจรรย์มากในส่วนของตัวแคมมี่ <laughs> มีสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากอีกครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คือ คือข้อจำกัดของนักวิจัยอะนะคะ คือว่าเมื่อเราต้องการ เรามีสารอะไรที่คิดเราทดสอบในห้องแลบแล้วต้านโรคได้ ได้ผลดีด้วย เราอยากจะมีคนนำไปใช้
ครับ
ค่ะ เราอยากจะนำไปทดสอบในภาคสนามแต่เราก็ยังมีข้อจำกัดตรงที่ว่าก็คง
อืม
เกษตรกรอาจจะกลัวในการที่เราจะเข้าไป เพื่อเราอยากจะให้คุณเอาสารของเราไปทดลองใช้ หรืออะไรตรงนี้ค่ะ เราอยาก เราอยากได้ connection เราอยากได้
อืม
ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับเกษตรกร ซึ่งตรงนี้
ครับ
ต้องขอบคุณงาน แน็ก แหละ ช่วยให้เราได้ คุยกับ ทั้งภาคเอกชน แต่ว่ากับเอก เกษตรกรโดยตรงเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีโอกาส
อืม
จริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วย เพราะคิดว่า เอฟ ซี รายการนี้ก็น่าจะมี Smart Farmers อยู่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็อยากจะฝากด้วยค่ะ ว่าอยากให้เราไปพูดคุย หรือจะมาที่เราอะไรตรงนี้เราสามารถ พูดคุยกันได้ค่ะ อยาก อยากให้เอาไปใช้จริงๆ อยากไปทดลองจริงๆค่ะ
ครับผมก็นะครับก็จะเป็น message จากทางทางทีมวิจัยนะครับว่าทำของเจ๋งๆออกมาแล้วเนี่ยก็อยากจะหาที่ปล่อยของ
ใช่อยากปล่อยของค่ะ
นะอาจารย์เนาะอยากปล่อยของทำของเจ๋งแล้วอยากปล่อยของไม่ว่าจะเป็นทั้งเกษตรกรเองอยากให้เปิดใจในการที่ว่าจะนำนวัตกรรมหรือตัวเทคโนโลยีใหม่ๆไปปรับใช้แล้วก็เรื่องของตัว
ใช่ค่ะ
feed mill หรือว่าเอกชนที่สนใจครับก็
ใช่ค่ะ
มาร่วมกันนะครับเป็น supply chain เดียวกันในการที่ทำให้เหมือนกับอุตสาหกรรมนี้เราสามารถที่จะไปต่อได้โดยที่โรคระบาดเนี่ยทั้งตัวแดงตัวขาวแล้วก็ตัวหัวเหลืองที่มันสร้างความเสียหายกับเราเยอะเนี่ยกลับกลายว่าณวันหนึ่งเราอาจจะ เราอาจจะควบคุมในเรื่องของตัวความเสียหายตรงนี้ได้แล้วก็เพิ่มผลผลิตกุ้งของเราให้มากขึ้นกว่านี้ได้นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเรื่องของตัวนวัตกรรมเรื่องของ
ค่ะ
นวัตกรรมสาหร่ายเซลล์เดียวในเรื่องของอาหารต้านโรคสัตว์ในสัตว์น้ำของอาจารย์วันวิมลนะครับผมสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลตรงนี้ก็คือดีมากๆเลยครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ยินดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ